สวัสดีครับมื้อนี้มาเจอกับเมนูปิ้ง ส้มปลา ปลาส้มนะครับ เฮ็ดเป็นโตเลยครับ แบบนี้ เฮ็ดส้มปลาเป็นโตครับ เดี๋ยวมาปิ้งทีนี้กินกับพริกดิบ แซ่บๆ เจอกับแม่ครัว คนเดิมครับพี่กืกโชว์ฝีมือตำบักหุ่งอีกแล้ว กินที่ตำกินกับ ปิ้งส้มปลาครับ ปิ้งส้มปลาต้องกินกับพริกดิบ มายัง ปลาแหลก ทอดบ่ เอา แล้วก็พริก ใส่ใส่เครื่องบวงด้วยนี่คือ เราบ่มัก ปลาร้าหลายครับพี่คือ มักลังจะนิดจะหน่อยที่เรา หมากนาว นิด ลูกมือไอ้คือ ใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง ไปแล้วไปแล้ว แซ่บๆเลยเอาแซ่บๆเลย มันดูดนิ้วตบๆโลด ใส่พริกจักหน่วยวุ้นนี่คือเราบ่มักเผ็ดนะครับ พอดีพอดีแซ่บๆ เอ๊ะ สีสันกันนะ โอ้ผ่านอยู่นี่ มะเขือเทศบ่มีบ่ หอมหินหิน ปิ้ง ปิ้งปลาส้มไปนำ ผมก็เตรียมบักพริกไปแล้วเมื่อกี้ กินกับพริก แซ่บๆโลด ตำโดนเกิน ชิมชิม พริกกินครับ นี่เกลือเทศเดี๋ยวอยู่สองหน่วย ว่านนี่ตำ ใช่ปะ ชิม ต้อง ต้องจับเอาดิ แซ่บพอแล้วคือตื่นบางยานแปรงฟันบางยาน อืม แซ่บละ เอารส หอมหมดแดกอืม ตักเลย แซ่บแซ่บแซ่บ รอปิ่งส้มปลาก่อน หอมแดงไปกับน้ำครับแซ่บ แซ่บแน่นอน ให้กินกับก้อนนะ เอา ก้อนเลย แต่ปิ้งปลาแล้วตามไป ชิม ไม่ต้องปิ้งสุกครับส้มปลาคือ แต่ดิบยังกินหรอก เราเบิ่งตอนกินครับ